สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้ทาง Think of Living มีหนังสือเล่มใหม่มาแจกฟรีอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้จะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าอยู่นอกกรอบนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมหนังสือเล่มนี้พวกเราทีมงาน Think of Living ตั้งใจเขียนขึ้นมามากเลยนะครับอันเนื่องมาจากประสบการณ์ที่เรามองเห็นคุณผู้ชมหลายคนนะที่ไปเลือกซื้อบ้าน
ใช่ อืม
มักจะเจอกรอบความคิดของคนอื่น
อืม
มาครอบหัวเราอย่างเช่นจะบอกว่าซื้อบ้านหลังนั้นสิมันสวย
อืม อืม
ซื้อห้องนั้นสิเพราะฟังก์ชันมันดีเหมาะกับเราอะไรต่างๆทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จักเราเลย
ฟังก์ชันมันดี ครับ อืม
หรือทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเองต่างหากที่จะเป็นคนที่รู้แต่เพียงผู้เดียวว่าเราเหมาะที่จะอยู่แบบไหนยังไง
อืมครับผม
การเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ย ได้เลือกซื้อบ้านที่หลุดพ้นจากกรอบความคิดของคนอื่นและเลือกซื้อบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ใช่แล้วครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะฮะเราไม่วางขายนะครับเราแจกฟรีอย่างเดียวนะครับใครอยากได้เนี่ยต้องเข้าไปลงทะเบียนที่ www.thinkofliving.com/book นะครับเข้ามาลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับ